สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูพี่อ๋อมแอ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพี่อ๋อมแอ๋มรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการภาษาพาเพลินค่ะ วันนี้ครูพี่อ๋อมแอ๋มจะมานำเสนอคำว่า ผัดกะเพราค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะคำนี้เราจะพบได้บ่อยตามร้านอาหารตามสั่งค่ะ ซึ่งในปัจจุบันยังมีทั้งที่ใช้ถูกแล้วก็ใช้ผิดค่ะ
ผัดกะเพรากะไม่มีรอเรือค่ะ
ผัดกะเพรากะไม่มีรอเรือ
ผัดกระเพรากระมีรอเรือค่ะ
กะเพรากะไม่มีรอเรือ
คำว่ากระเพรามีรอเรือค่ะ
จริงๆแล้วคำนี้เขียนอย่างไร เราไปดูกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายการภาษาพาเพลินของวันนี้ ซึ่งเด็กๆจำให้ดีนะคะคำว่าผัดกะเพราคำว่ากะไม่มีรอเรือค่ะ แถมคำนี้ยังเป็นคำควบแท้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่อ๋อมแอ๋มขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย